เช้าเมื่อวานนี้นะครับพีพี กฤษฏ์แล้วก็ครอบครัวเดินทางไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับสภากาชาดไทย แล้วก็มอบเงินจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อบำรุงและจัดหาเครื่องมือในการแพทย์ครับ แล้วก็เป็นค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยสามัญด้วย ก็ครั้งนี้อายุครบ 24 ปีแล้วสำหรับพีพี กฤษฏ์นะครับ โดยก็มีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์จิรุตศรีรัตนบัลล์นะครับรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้รับมอบครับ พี่ๆเนี่ยบอกว่าเงินส่วนนี้แฟนๆก็มอบให้ในวันเกิด ก็เลยคิดว่าเราจะส่งต่อเงินจำนวนนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นให้ได้เป็นประโยชน์ดีกว่า จะได้ร่วมทำบุญกับแฟนๆด้วย ซึ่งทุกคนก็น่ารักทุกคนก็ยินดีมากๆ พี่ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับวันเกิดที่ผ่านมาทั้งโปรเจกต์คำอวยพรส่งมาทุกช่องทางเลยของขวัญก็มี พี่มีความสุขแล้วก็รับรู้ถึงความรักทุกคนมอบให้จริงๆ ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นการฉลองครบรอบ 24 ปีนะครับสำหรับวันเกิดของพี่พีก็ทำให้ #CheersToPP24thBDay ก็ติดเทรนด์ Twitter นะครับต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเมื่อวานแล้วก็ค่ำคืนที่ผ่านมาด้วย แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ